เฮ้ยพี่ อยากไปเที่ยวข้างในแล้วไปดีกว่า
เฮ้ยเราไม่ได้
ทำไม
เราจะไปสภาพแบบนี้มันเข้ากันไม่ได้เห็นนั่นไหมตี้
ตู้
อะไรไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโอ้พี่มีระบบความสะอาดถ้าเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้เนี่ยห้ามเข้าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้บอกคนว่าเกมเข้าไม่ได้ไม่เจอโลก มา หัว ลืมหัว เอาไปหัวหลังครับนะดูความสะอาด เฮ้ยนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปครับ โอ้โห ไอ้เนี่ยไอ้โตเหลือเกิน โอ้ สอง โอ้ โอ้ย เป็นเต้าเลย
ไม่ใช่พี่เป็นกล่อง
อ๋อเป็นกล่องเหรอ พี่ครับอันนี้มันคือ นมอะไรครับเนี่ย
เป็นนม UHT รสจืดตาคิวไลท์ครับ
โอ้สารสกัดมีอะไรบ้างครับ
ก็ ค่าประกอบทางเคมีนะครับ หลักๆก็จะมีไขมันนะครับ ปริมาณกรดในน้ำนมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวน้องจะ สาธิตการตรวจวิเคราะห์ให้ดูนะครับ ซึ่งปกตินมก็จะเป็นสีขาวนะครับ
โอ้ยน่ากินเหลือเกิน
หลังจากที่ตรวจวิเคราะห์นะครับ จุดยุติของเขาก็จะอยู่เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพู
โอ้เลยเป็นสีชมพูด้วย
นะครับ
ครับ
ซึ่ง มาตรฐานของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 0.12 ถึง 0.16% นะครับ
อย่างนี้คือทำเสร็จแล้วก็ไปใส่กล่องได้ไหมครับ
ใช่ครับ หลังจากที่วิเคราะห์เสร็จแล้วก็จะนำน้ำนมไปผลิตออกมาเป็นกล่องนะครับ
อ๋ออย่างนี้ผู้บริโภคซื้อไปก็สบายใจได้เลย
ใช่ครับ
โอ้ ไอ แซมฝากซื้อฝ่ายซันได้นะตัวเตี้ยกินได้แข็งแรงตัวสูงกันด้วย